สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผมครับสวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอตอนที่จะมาแนะนำนะครับวิธีการเข้าเรียนออนไลน์นะครับอาขออภัยครับเข้าทำการทดสอบออนไลน์นะครับทำการวัดประเมินผลวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับก็เป็นการสอบกลางภาคเรียนนะครับของนักเรียนทุกระดับชั้นโดยที่วันนี้เนี่ยจะเอาตัวอย่างของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมาให้ดูนะครับซึ่งป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ก็ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเลยพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นนักเรียนก็ไปเข้าไลน์ใช่ไหมครับพอนักเรียนเข้าไลน์มาเนี่ยลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ยังไม่มีเนาะเข้าไลน์มาลักษณะหน้าตาของไลน์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนักเรียนเข้าไปที่ห้องเรียนของตัวเองอันนี้ของห้องน้องป หนึ่งทับหนึ่งนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับครูเติ้ลเอาเครื่องมือแป๊บนึงเอาอยู่นี่แหละอันนี้ของห้องน้องป หนึ่งทับหนึ่งนะครับวิธีการให้นักเรียนมาที่อ่าอ่ามาที่ตรงนี้นะครับโน้ตตรงนี้เนาะโน้ตตรงนี้โอเคให้นักเรียนมาที่โน้ตตรงนี้นะครับน่าจะเห็นกันเนาะกดเข้าไปหนึ่งทีครับนักเรียนมันก็จะมาขึ้นหน้าต่างตรงนี้อ่ากดนะครูเติ้ลกดนะหนึ่งสองสามปึ้งอ่ามันจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาอันนี้เป็นหน้าต่างของโน้ตนะครับเราก็มาเลือกหัวข้อของอ่าวิชาสุขศึกษาป หนึ่ง แบบนี้นะครับอ่าเราสามารถกดเข้าไปได้เลยเนาะแต่ถ้ามันมีลิงก์อ่าพอถึงวันจริงเนี่ยครูเติ้ลจะปล่อยลิงก์อันนี้เข้าไปนะครับเป็นลิงก์เหมือนกับปล่อยลิงก์บทเรียนปกติเข้าไปครับนักเรียนก็ไม่ต้องเข้ามาที่โน้ตนะครับแต่ถ้าใครหาไม่เจออันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือการเข้าโน้ตนะครับอาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าลองทำดูนะครับเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้นะครับพอกดเข้ามาเนี่ยรูปร่างหน้าตาลักษณะของลิงก์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นให้เรากดที่ See More ตรงนี้นะครับอ่ามันก็จะเห็นเมนูเพิ่มเติมเนาะมันจะเห็นเมนูเพิ่มเติมอ่าเดี๋ยวครูเติ้ลกดให้ดูแล้วกันปุ๊บอ่านะครับในนี้มีอะไรบ้างนะครับในนี้จะมีสองลิงก์เนาะลิงก์แรกก็จะเป็นลิงก์การทำแบบทดสอบแล้วก็ลิงก์ที่สองมันก็จะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดกิตติบัตรนะครับเมื่อเราทำแบบทดสอบเสร็จแล้วเราสามารถดาวน์โหลดกิตติบัตรได้ในนี้นั่นเองเนาะโอเคหรือเมื่อทำแบบทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีลิงก์ดาวน์โหลดกิตติบัตรมาให้อัตโนมัติเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ อ่ะ ครูเติ้ลเอาใหม่นะครูเติ้ลกดลิงก์อันนี้ใช่ไหมครับทำแบบทดสอบเนาะอ่ะเดี๋ยววงให้ดู ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบไปด้วยกันเนาะโอเคนี่นะอ่ะกดไปเลย ปึ้งโอเคครูเติ้ลลบสีตรงนี้หน่อย อ่ะโอเคนะครับมันก็จะขึ้นแบบทดสอบมาแบบนี้เนาะสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับในแบบทดสอบเนี่ยก็จะมีระดับชั้นบอกนะครับนี่ระดับชั้นตรงนี้บอกนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดกลุ่ม ไลน์ ลิงก์ Facebook นะครับกดเข้าไปติดตามกดเข้าไปดูกันได้นะครับลิงก์เข้าเว็บ KRUTLE ดอท คอม ก็กดเข้าไปดูกันได้ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเลือกระดับชั้นเรียนตรงนี้นะครับเลือกระดับชั้นเรียน ให้นักเรียนคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับสามเหลี่ยม ลูกศรตรงนี้นะครับมันก็จะมีระดับชั้นเรียนมาให้นักเรียนเลือกซึ่งมันก็จะมีอยู่สองชั้นครับป หนึ่งทับหนึ่งกับป หนึ่งทับสองอ่ะครูเติ้ลเลือกป หนึ่งทับ หนึ่งแล้วกันอ่ะ จากนั้นเราก็กดคำว่าถัดไปตรงนี้นะครับกดทันว่าถัดไปเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าถัดไป ปึ้งอ่ามันก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะมาเลือกอีกนะครับเขาเขียนว่าอะไรลูก อ่าลำดับต่อไปนะครับเราก็จะเป็นเลือก กดเลือกอีกเลือกอะไรตรงนี้จะมีชื่อมาให้นะครับตรงนี้จะมีชื่อมาให้เราก็จะต้องไปเลือกชื่อของเรา ว่าชื่ออะไรอ่าสมมุติอ่าครูเอาใครดี เอาสมใจละกันอ่าตรงนี้นะครับเมื่อเราเลือกชื่อเสร็จเราก็กดอะไรลูกกดถัดไปตรงนี้นะครับกดถัดไป ไปเลยปึ๊บ เมื่อเรากดถัดไปอ้าวเขาบอกว่าอะไรลูกเริ่มทำแบบทดสอบกันได้เลยครับอ่าเริ่มทำแบบทดสอบเราก็ทำไปครับมีทั้งหมดสิบห้าข้อเดี๋ยวครูเติ้ลไปทำที่อื่นแล้วกันนะ แอบไปทำตรงนี้ก่อน เพื่อที่นักเรียนจะ <laughs> ได้ไม่เห็นเฉลยเนาะข้อสอบไม่ยากครับนักเรียนมีสิบห้าข้อข้อสอบเป็นข้อสอบที่อยู่ในบทเรียนที่เราเคยทำมากันทั้งนั้นเลยถ้าใครตั้งใจทำบทเรียนที่เคยทำมาเนี่ยเชื่อว่าทำได้แน่นอนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับครูเติ้ลทำข้อสอบแป๊บหนึ่ง โอเค เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราเสร็จแล้ว อันนี้ให้เห็นเฉลยหน่อยเนาะ สักสองข้อนะครับ ไม่เป็นไรแล้วกัน อ่ะ เมื่อเราเสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวย่อมางี้ ไม่ได้ อ่ะ ย่อย่อไม่เห็นเฉลย ทันไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ เมื่อเราเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าส่งแบบนี้ อ่ะ ไม่เห็นเฉลยแล้วนะ ใครไม่ตั้งใจดูก็ไม่รู้ละ ถ้าใครตั้งใจดูเมื่อกี้ก็เห็นเฉลยไป โอเค เวลาเสร็จแล้วเราก็กดส่งแบบนี้นะครับ ไปช้าๆนะครับ ครูเติ้ลพยายามไปช้าๆเพื่อจะได้เข้าใจกัน ส่งไปแล้วมันจะเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวขยายขึ้นมา ส่งไปแล้วก็เป็นแบบนี้ครับ อ่า มีลิงก์ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ อ่า เขาบอกว่าแบบทดสอบความรู้กลางภาคเรียนนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ เมื่อสอบผ่านร้อยละเจ็ดสิบ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดกิตติบัตรได้ที่ลิงก์นี้นะครับ ไม่มีดูคะแนนนะครับ ไม่ต้อง อ่า กดลิงก์เลยนะครับ ถ้าเราผ่านร้อยละเจ็ดสิบ ก็ประมาณ สิบ ข้อนะครับ สิบเอ็ด ข้อ ทำถูกต้องทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อ ผิดได้ สี่ ข้อนะ ที่จริงอ่ะถูกหมดแหละนะครับ เพราะข้อสอบไม่ได้ยากหรอกนะครับ อ่ะ กดเข้าไปที่ลิงก์นี้มันก็จะมาขึ้นหน้านี้ครับนักเรียน เมื่อกี้ครูเติ้ลทำของสมใจใช่ไหมนี่ไง เห็นไหมครับ สมใจขึ้นมาแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวขยายหน้านี้นิดนึง ในมือถือก็ลักษณะแบบนี้แหละครับ ลักษณะเหมือนเหมือนกันนะครับ อ่า ขึ้นมาแล้วเนาะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปแนะนำก่อน ชื่อปหนึ่งทับหนึ่ง อันนี้ที่จริงน่าจะ อันนี้จะเป็นหนึ่งทับสองนะครับ เดี๋ยวครูเติ้ลไปแก้เนาะ แล้วนี้ก็เป็นหนึ่งทับหนึ่งนะครับ ที่เราทำมาเมื่อสักครู่นี้หนึ่งทับหนึ่ง ชื่อของนักเรียนชั้นปหนึ่งทับหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นหนึ่งทับหนึ่ง ฝั่ง ฝั่งซ้ายจะเป็นหนึ่งทับสอง งงนิดนึงนะ อ่า ฝั่งนี้จะเป็นหนึ่งทับหนึ่งนะครับ มัน แต่ว่ามันก็มีข้อความบอกอยู่นะครับ เราก็มาดูชื่อของเรานะครับ อันนี้เห็นไหมครับ น้ำพลสมใจนะครับ ก็จะมีลิงก์กิตติบัตรนี่ ตรงนี้เขาจะบอกว่าดาวน์โหลดกิตติบัตรด้านล่างนี้นะครับ เราก็กดมาที่เอานี่ครับ กดที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ กดไปปุ๊บ เราก็จะได้ดาวน์โหลดกิตติบัตรเราขึ้นมานะครับ ไหนลอง Open ซิ อ่า นี่ได้แล้วกิตติบัตรของเรานะครับ สมใจผ่าน โอ้ ได้ น่าจะผิดสักข้อสองข้อนั่นแหละครับ น่าจะผิดสักข้อสองข้อเนาะ อาจจะเป็นข้อสองข้อสุดท้ายที่ครูเติ้ล อ่า ให้นักเรียนเห็นเฉลยหรือเปล่า ครูเติ้ลอาจจะให้นักเรียนเห็นเฉลยรอก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้แต่ก็ผ่านนะครับ ผิดข้อสองข้อสามข้อก็ผ่าน แต่ถ้าผิดเกินสี่ข้อจะไม่ผ่านนะครับ เพราะมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มร้อยได้ แปดสิบหกจุดเจ็ด ถือว่าเก่งนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ การทำแบบ อ่า ทดสอบสอบกลางภาคในวิชาสุขศึกษาออนไลน์นะครับ นักเรียนได้เกียรติบัตรไปสะสมเอาไว้ด้วยนะครับ ก็สามารถปริ้นออกมาแล้วก็เก็บเอาไว้ได้นะครับ เป็นกิตติบัตรที่ครูเติ้ลมอบให้เนาะ หากมีคำถามประการใดนะครับ ก็ฝากคำถามมาได้นะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube Facebook หรือว่าอาจจะเป็นทาง ไลน์ ของโรงเรียนนะครับก็วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนหากมีอะไรที่ผิดพลาดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แป๊บนึงนะครับสำหรับวันนี้โอเคสวัสดีครับ